นี่เป็นเสาอโศกที่ สถานที่อธิษฐาน เพศบรรพชิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ฝั่งแม่น้ำอโนมา ซึ่งมีความ สมบูรณ์แต่ก็ล้มลงมา ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นได้ปักเสาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาอธิษฐานเพศบวชที่ฝั่งแม่น้ำอโนมา ดังนั้นก็จึงได้ปักเสาไว้ ให้เป็นเครื่องยืนยันว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่อธิษฐาน บวชขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นเราเป็นชาวพุทธก็ควรที่จะไปศึกษาค้นคว้า ที่ไปที่มาแล้วก็เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ให้เราได้รู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นเป็นมนุษย์เกิดมาเพื่อมนุษย์โดยแท้ แล้วก็พระเจ้าอโศกมหาราชก็ปักเสา เป็นเครื่องยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพุทธศาสนามีจริง ธรรมะที่เราปฏิบัติก็ได้เห็นผล